ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการสอน การออกใบกำกับภาษีขายหรือใบเสร็จรับเงินนะครับ อันดับแรกเลยก็คือต้องล็อกอินเข้าระบบก่อนเหมือนเดิมนะครับ ครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกเมนูซื้อขายสินค้านะครับ เลือกบันทึกข้อมูลทำรายการนะครับ เลือกขายสินค้าและบริการ และเลือกขายสินค้าและบริการอีกทีหนึ่งครับ ครับ เมื่อกดเข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนั้นเป็นรายการที่เราเคยบันทึกไว้แล้วนะครับ ก็จะมีรายการใบกำกับภาษีของเก่าๆแสดงให้เห็นนะครับ ครับสำหรับการออกใบกำกับภาษีขายนะครับ ลูกค้าต้องทำการ เพิ่มข้อมูลลูกหนี้การค้า เพิ่มข้อมูลรหัสสินค้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกมอบใบกำกับภาษีขายได้นะครับ โดย ขั้นตอนการเพิ่มข้อมูลลูกหนี้การค้าและรหัสสินค้า มีอยู่ใน คู่มือและวิธีการสอนในคลิปแล้วนะครับ อันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในกรณีที่เรามีออกใบเสนอราคาไปก่อนหน้านั้นนะครับ ก็สามารถเลือกรายการจากใบเสนอราคาเพื่อมาทำรายการได้เลยครับ ส่วนในกรณีที่เราไม่ได้ทำใบเสนอราคาแต่เราจะออกใบกำกับภาษีเลยแล้วเราต้องเลือกรายชื่อก่อนนะครับ อ่าครับเดี๋ยวผมจะเลือกรายชื่อนะครับ ก็จะมีรายชื่อมาปรากฏ ตามที่เราได้ใส่ข้อมูลในลูกหนี้การค้าไว้นะครับ เลขที่เอกสารนี้จะเป็นเลขที่อัตโนมัติไม่ต้องสนใจและไม่ต้องแก้มันนะครับ ส่วนเลขที่เลขเลขที่เอกสารก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆตาม ตามลำดับของเอกสาร ครับแล้วก็มาเลือกวันที่เอกสาร เลือก เครดิตที่เราจะให้เครดิตลูกค้านะครับ แล้วก็เลือกพนักงานขายครับ เช่นผมเปิดใบ ผมเปิดตามวันที่นี้เลยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เมื่อใส่ข้อมูลครบเสร็จปุ๊บให้เลือกรหัสสินค้านะครับ เราก็เลือกดูว่าเราจะ ขายสินค้าตัวไหนนะครับ ในกรณีที่ รหัสเยอะ ไม่สามารถหาเจอก็สามารถพิมพ์และค้นหาได้ได้นะครับ ราคาราคานี้จะเป็นค่าเริ่มต้นที่ตอนที่เราบันทึกในรหัสสินค้าไว้นะครับแต่เราจะแก้ไขตอนนี้ก็ได้นะครับ เมื่อใส่ราคาเสร็จตอนหน่วยเสร็จปุ๊บก็กดเพิ่มได้เลยครับ รายการก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับโดยคิดแวตให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อทำในกรณีที่เราจะเพิ่มเข้าไปอีกเราก็กดตรงรหัสสินค้าแล้วเลือก รายการสินค้าใหม่เข้าไปฮะ ก็จะเป็นสองรายการนะครับ เมื่อเราทำรายการเสร็จปุ๊บให้กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ อ่าครับ ก็จะเป็นตามตัวอย่างนี้นะครับ เมื่อเรากดบันทึกข้อมูลเสร็จปุ๊บ เราสามารถสั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ เราจะกดดูตัวอย่างใบกำกับภาษีก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับนี่คือรหัสที่เราใส่ไปทั้งสองรายการนะครับ ตอนสั่งพิมพ์รายงานจะมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ ต่างกันตรงหัวกระดาษนะครับและสีกระดาษนะครับ สองใบแรกจะเป็น ต้นฉบับใบแจ้งหนี้ใบส่งของใบกำกับภาษีสองใบหลังจะเป็นใบเสร็จรับเงินนะครับ เวลาสั่งสั่งปริ้นใบกำกับภาษีให้เอาต้นฉบับให้ลูกค้าเราไปนะครับส่วนสำเนาเก็บไว้กับตัวเองนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้ก็ การออกใบกำกับภาษีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนิด นิดหนึ่งนะครับในกรณีที่เราต้องการกลับไปดูใบอื่นๆเพื่อจะพิมพ์ใบ ใบกำกับภาษีใบเก่าๆนะครับก็สามารถดูจากเลขที่เอกสารได้เลยครับ แล้วก็กดที่แว่นขยายข้างหลังครับ เมื่อกดที่แว่นขยายเสร็จปุ๊บ ในกรณีที่ต้องการสั่งพิมพ์ใบนี้ออกมาใบเลขที่หกนี้ออกมาก็คือ เราก็เลือกพิมพ์เอกสารออกเป็นชุดได้เลยครับ มันก็จะพิมพ์ใบ เก่าออกมาให้ เวลาสั่งพิมพ์นะครับให้เลื่อนเมาส์ไปที่มุมขวาด้านล่างแล้วก็ ไปที่รูปเครื่องปรินเตอร์นะครับ และสั่งพิมพ์ได้เลยครับ ส่วนขั้นตอนอื่นๆ รายละเอียด บางส่วนที่ไม่ได้ชี้แจงไปก็สามารถ โทรสอบถาม ผมได้นะครับ อันนี้เสร็จขั้นตอนการออกใบกำกับภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณครับ